Later.
ถึงแล้วโอ้ยนี่แหละ เพื่อนเพื่อนเกลอ ใช่เลยว่ะเพื่อนโอ้ยยิ่งกว่าได้ <laughs> เพราะใช่เอาเลยเอาเลย ยิ่งกว่าได้ไม่กินไม่เป็นไรกูขอนั่งพอพอกูขอนั่งก็พอไม่ต้องกินก็ได้ ตึงๆเลยพี่น้อง พอ ขาวมาเลย ขาวมาเลยโหเบาจัดเลยอะ
อืมปามเอา